ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MoKuChannel นะครับ วันนี้เราจะไปเล่น Minecraft กันนะครับ วันนี้ Minecraft ของผมที่จะเล่นนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ก็ถามว่าทำไมมาถึงเล่นเวอร์ชันนี้นะครับ เพราะว่ามันลง mod ไม่ได้นะเวอร์ชันอื่น เฮ้ย ไม่ดิ เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด ก็ลงไม่ได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกัน
mod แรกก็อ่าเอ่อนี่นี่นี่ mod แรกนะครับก็จะเป็นชื่อว่า Low and Stamina Resource นะ Resource Resource เออ Resource Pack mod ที่สองอ่า Fair Fiery Combat นี่นะครับ มันเป็น mod ต่อสู้ ต่อไปนะครับเป็น เอฟ เอ Animation F Animation ก็ใส่เข้าไปนะครับ หาโหลดได้ที่ เอ็ม ซี พี ดี แอล อ่า แล้วก็มาดูที่ Behavior Pack อันแรก Low Stamina นะครับ ไปข้างบน ที่สอง Fiery Fiery เออ อ๋อ แล้วก็ Low and Stamina นะครับ มันจะเป็นที่ต้องมีไอ้สองตัวนี้ด้วย ไอ้ Kami Script Configuration กับ ยู ไอ เฮียเลยวะ เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเราลงไปก่อนครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นะ มันก็จะไม่สามารถลง mod แบบนี้ได้นะ โอเค ผมปรับเคลียร์ทีเพื่อให้เล่นแบบเสกของได้ โอเค นี่นะพอเข้ามาก็จะแป๊บนึงผมไปหาที่กว้างก่อน นี่นะพอเข้ามาแล้วก็จะ อันนี้ผมปรับปุ่มนะ ปุ่มให้แบบอืมข้างบน อ๋อ นี่ตีลังกา
ผมลืมบอกนะครับว่าถ้าเราปรับปุ่มย่องนะครับให้กลายเป็นแบบนี้ เราจะ อ่าตีลังกาได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับ
ซึ่ง mod นี้นะจะเป็นถ้าเรามารวมกันก็คือจะเป็น mod ต่อสู้ แล้วก็จะมีอาวุธหลายอย่างนะครับ อาวุธที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นดาบนิติรินนี้นะครับ แต่เมื่อเราถือเราจะติดสถานะอ่า hunger ครับ มันมี skill เป็นของมันเองด้วยนะครับ นี่ดูผมทำให้ดู เท่ปะโอเคเดี๋ยวผมรีวิวดาบแล้วกัน เริ่มจากดาบไม้ดาบนี้ ดาบ golden เชี่ยอะไรวะแม่งบังไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากดาบไม้อันแรกก่อนนะครับ ดาบไม้อันแรกก็ไม่มีอะไร นี่คืออะไรวะ Hero of the Village ถามจริงแค่ถือดาบก็เป็น Hero of the Village ได้ด้วยมารู้ว่าผมถืออันนี้วะ อ๋อจริงด้วยจริงด้วย ถ้าผมมีอันนี้คือมันจะมันเขียนว่าดาบแห่งความยุติธรรม ถ้าผมออกไป อู้ เท่เว้ย มาเรามาดูอันแรกก่อนดีกว่าครับ มา ซึ่งอันแรกก็จะเป็น นับฟันธรรมดา ไม่มี skill อะไรมาก เออผมแนะนำให้คนอะเล่นแบบ <coughs> มุมมองบุคคลที่สามนะเพื่อความสมจริง ในการเล่นแบบ combat กลับมานี่ลูก ก็ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ก็เอาไป เก็บไป โอเคเรามาดูต่อไปกันดีกว่า Netherite Broadsword อันนี้ Claymore เรามาดูดาบเซตต่อไปกันดีกว่า อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อว่าอะไรวะ Diamond Broadsword Broadsword อ๋อ เออใช่ เมื่อกี้ผม เอ เอฟ เค นะ ไหนมันตีแรงแค่ไหน เมื่อกี้มันมี skill ด้วยนะ โอเค มาดู damage กันหน่อย damage สิบหกเลยเหรอ cooldown ยี่สิบหมายถึง skill นะ skill อ๋อ แล้วเวลาถือนะมันจะหนักด้วย นู่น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  ผมมามาดูดาบต่อไปดีกว่า ชื่อว่า เอ่อ Sword of Justice มา ยูไอ fuck you damage เท่าไหร่ ยี่สิบ cooldown ยี่สิบเหมือนกัน อือหือตาย อ๋อ แล้วเมื่อเรากด skill นะ มันจะติดสถานะ อ่า absorb กับ เฮียเราอ่านไม่ทัน มามาดู Iron Broadsword นะครับ damage เท่าไหร่ สิบห้า โอเค มาดู Netherite กันดีกว่า อืม ทำไมนี่ไม่กระโดดวะ เออช่างมาเถอะ มา ปึ๊บ ถือว่าแรงอยู่นะ ดูอันต่อไปอันต่อไปก็จะมีชื่อว่า Claymore ฮะ คืออะไรอ่ะ <coughs> มันคืออะไร อ๋อ พุ่งตัวนะครับ พุ่งตัว เจ้าไก่ผู้น่าสงสารจงมาเป็นหนูทดลอง พุ่งตัว ปึ๊บ อ๋อ เป็นการฟันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ender Claymore โอเค ดู ดูเหมือนว่าอันนี้ต้องใช้น้ำยา เอ่อ ที่มีชื่อว่า Dragon Breed นะครับ นี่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  ลองใช้ดูสิ โอ้ โคตรเท่เลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้คนอาจจะมองไม่ทัน อืมโอเค ต่อไปก็จะเป็น Sword of Fear นะครับ ดาบแห่งความกลัว โอเค เราจะพุ่งไวขึ้นนะครับ อันนี้ อืม เราจะพุ่งไวแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้แดก Diamond Dagger อ๋อ ผมเห็นนะมันสามารถเอามาใส่เป็นสองอันได้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เท่ปะล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวแต่ละอันไปก่อนกัน มาดู Diamond Dagger กันก่อนนะครับ ปึ๊บ โอ้ cooldown เร็วเลยเว้ย Diamond Dagger damage อยู่ที่ หก damage แต่ cooldown ไวนะครับ อ๋อ มันเป็นดาบพุ่งนะ มันไม่ใช่ดาบตี มา Iron Dagger พุ่งเท่าไหร่ พุ่งสี่บล็อก ถือว่าก็ดีในการเดินทางนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราสองอันนี้มารวมกันจะได้เป็นไง โห เปลี่ยนท่าทางด้วยนะครับ อ๋อ โอเค มันเปลี่ยนท่าทาง โอเค มาดูเซตต่อไปนะครับ เซตนี้ อะไรข้างหลังกูวะเนี่ย <laughs> มันรวมกันเหรอ เออดี เท่ดี อ่ะ มาดูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อว่าอะไร Netherite Dagger dash หกบล็อก โอเค cooldown เท่าไหร่ cooldown สองวิ สวย damage อยู่ที่แปะไอ้ damage อยู่ที่เท่าไหร่วะ เจ็ด สงสารเจ้าไก่ตัวน้อย โอเค ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้ก็ หุย ทุกคนเหมือน Shadow Dagger นะ มันจะ ถ้าเราถือ มันจะเดินเร็วขึ้นด้วยนะ โอ้ย ถ้าเราพุ่งเราจะพุ่งเป็นควันนะครับ ทำให้ดู เห็นปะ เราพุ่งเป็นควันเว้ย มาดูดาบต่อไปนะครับ Faith Great Sword ดาบยักษ์แห่งความศรัทธา เมื่อกี้ผมกดใช้ skill ดูนะ มันเป็นการหมุนตัว โอ้โห ตายเลย damage อยู่ที่สี่นะครับ มาดูอันต่อไปนะครับ มาดู Iron Iron Great Sword กันดีกว่า ซึ่งไอ้ดาบตัวนี้น่าจะ skill คล้ายๆกับไอ้ดาบเมื่อกี้นะครับ โอเค ไม่มี skill นะครับ Diamond Halberd คืออะไรวะ ฮะนอเท่ว่ะ นี่นี่นี่ดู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  อือหือ อ๋อ จะติด stun นะ จะทำให้ศัตรูติด stun cooldown สิบสอง จริงเปล่า ไหนลองดูดิ อ้าว stun จริงๆด้วยนะครับ อือหือ อืมตายไปละ โอเค ก็มาดูต่อไปนะครับ Iron Halberd อ่านออกเสียงผิด ขอขออภัยด้วยนะ damage อยู่ที่ เจ็ด stun หนึ่งวิ cooldown สิบสอง อ่า หนึ่งวิจริงๆอ่ะ ต่อไปนะครับ มาดู Netherite Halberd damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย damage อยู่ที่เก้านะครับ แล้วก็ stun สามวิ ทำไมต้อง stun ด้วยวะ มาดูต่อไปนะครับ Void Breaker เท่ว่ะ เชโด skill skill พอกดใช้จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ แค่ระยะสั้นๆเนาะ damage จะอยู่ที่สิบเจ็ด เมื่อกดใช้ skill เราจะมีอ่าจะทำให้ศัตรู stun แล้วก็ ติดสถานะ Wither Effect หุยถือท่าพิเศษด้วยนะ มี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 ทุกอันเลยมั้งเนี่ย อือหือตาย อ๋ออันนี้มาดูดาบ Herobrine นะครับ ก็จะเป็นอ่าเมื่อกี้ผมกดใช้ skill นะครับ เป็นการ summon น้องซอมบี้ Herobrine Herobrine Sword ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก ยี่สิบ damage โคตรแรง ถือว่าฆ่า Enderman ภายในแป๊บเดียวได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ช็อตเดียวก็ easy easy ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูฆ่า เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ อืม ก็เราสามารถเสกได้เรื่อยๆเลยนะครับ และดูเหมือนว่าถ้าเรา อ่า เราไปนานๆอ่ะไอตัวนี้จะหายไปด้วยนะครับ มาดูเซตต่อไปอันนี้ว่านะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น <coughs> Knuckle คืออะไรวะ คืออะไรอะ มันเหมือนจะเป็นถุงมือนะครับติดสถานะ hunger ด้วย เพราะว่ามีดาบนี้จะดินอันนี้ มันอันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ แล้ว damage มาดูนะ อ๋อ มันยังไม่เสร็จนะครับ สี่ damage ดูดิ <coughs> อืม ธรรมดา อืมมาดูต่อไป diamond katana อืม เอ๊ะ damage เท่าไหร่ damage สิบนะครับ โอ้ ฟันก็ฟันเหมือนดาบนี้เจรินอันนี้เลยนะครับ มาดูต่อไป iron katana นะครับ มันทำความพิเศษอะไรได้บ้าง น่าจะคล้ายๆกับไออันเมื่อกี้ อุ้ย อ๋อ ถ้าย่องนะครับ มันจะเป็นการบล็อก iron ปุ๊บ ข้างนอกโคตรเท่ มาดูต่อไปนะครับ netherite katana ฮึบ ฟันแรงอยู่นะครับ ไหนลองกดใช้ skill ดิ ไม่โดน ปึ้ม โห ก็เป็นการฟันที่แรง ดาบนิจิรินรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเท่ๆ เป็นปานตะวัน ปุ้ม เกมมาดูที่เคียวบ้างนะครับ iron scythe มันอ่านว่าอะไรวะ ปึ๊บ ฟันธรรมดาก็ damage อยู่ที่เจ็ดนะครับ อันนี้คือใช้ skill นะครับ หึ มันเป็นการดูดเหรอ อ๋อ จริงด้วย จริงด้วย มันเป็นการดูดนะครับ อ่า มาดูที่ soul เคียวแบบวิญญาณนะครับ ฮึบ การดูดเหมือนกัน โอเค ไม่มีความสามารถอะไรมากครับ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นหอกนะครับ หอกจุงจวงจุงจวงจุงจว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 งมาเลยจวงมาเลย จวงเกียเลย อ๋อ สร้างความเสียหายแบบเป็นระยะกว้างนะครับ ระยะรอบตัว ข้างนอก skill damage สิบสองเลยนะครับ มาดู iron spear ดีกว่า <laughs> แล้วแม่งสุ่มได้เฉย Diamond Spear Netherite นะครับมาดูกัน skill damage สิบสี่ cooldown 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 ห้า cooldown ห้าเหมือนกันเลยนะครับลองดูดิ ปุ้ม โอเคเป็นระยะจริงๆนะครับ <laughs> ไอ้นี่มันเป็นมาที่ผมจับไปนี่ว่าเออลืมช่างมันเถอะ โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายที่ รีวิวโอ้ย damage ตีธรรมดาสิบห้า skill สี่สิบ โคตรแรงไหนดูดิ อือหือ อือหือ โคตรแรงโอ้มี pickaxe เลยเว้ย hammer เอาไปทำอะไรวะ ช่างมันเถอะไม่มี skill นะครับมาดูที่ เกราะกันบ้างดีกว่า อันแรกก็น่าจะเป็น Blaze Helmet พอใส่แล้วนะครับก็จะดูเหมือน เป็นใครวะ มันใครเนี่ย มันเป็นใครวะเนี่ย มาดูต่อไปดีกว่าต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อเก็บก่อน มงกุฎราชา ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ในเชี่ยแมวข้างนอกมันก็ห่อจังว่าโอ้โหใส่คู่กับนี้แล้วน่าจะเข้านะครับ แย่เข้าจัด มาดูต่อไปนะครับเป็นหมวกแห่งคำสาปโหหนัก หนัก เหมือนชุดเกราะ Netherite เลยว่ะ เออไม่น่ามีอะไรแปลกๆหรอก ดูต่อไป เหมือน Netherite นะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าใส่สีขาวมันดูเหมือนซามูไรนะครับ มั้ง แล้วก็สุดท้ายเป็นหมวกนะครับเชี่ยหมวกแบบเท่มากนะครับผมถือดาบด้วย เชดโคตรเท่ เป็นโอเคผมว่าเราลองหาตัวอะไรสู้สักตัวดีกว่า โอเคมาผมจะลอง เพราะผมไม่รอดว่ะ มาแล้วนะมาแล้ว ปึ๊บเอาโดนกระเด้งนะอือฟันจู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  โอ้ ปิดสถานะสโลเนต <coughs> ปิงตายหาหนึ่ง มาดิ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง ฮึบ เออ ฮึบโดนกู ฮึบอือหือ มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว ฮึบ ฮึบฮึบ เรียบร้อย อุ้ยอุ้ย enchant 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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ปุ้ม โอเค enchant ตายฮะ ยิงกันเองตาย อืมโอเคถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวตรงไหนตัว โอเค easy เออ เออ